สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการบ้านโหราศาสตร์ภูมิพยากรณ์ค่ะ ดิฉันพรบุภาแก้วสาครนะคะ มาเจอเจอคุณผู้ชมค่ะ ในรายการของเราก็จะมีท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระมาประจำกับเราเลยนะคะ ผู้มีประสบการณ์มากกว่า สี่สิบ ปีเต็มนะคะ ในเรื่องของการดูดวงพยากรณ์ต่างๆนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมในรายการ Variety Channel ค่ะ เป็นประจำทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ รายการของเราก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ ช่วงแรกเป็นช่วงปรับทิศเปลี่ยนทางค่ะ ก็จะได้พูดคุยกับอาจารย์เก่งกาจนะคะ ว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ส่วนช่วงที่สองค่ะ เปิดสายให้ถามนะคะ เปิดโอกาสให้คุณทั้งคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถโทรกันมาสดๆได้เลย ผู้ที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ก็โทรมาถามถามสอบถามดวงกับอาจารย์เก่งกาจได้เลยนะคะ ส่วนช่วงสุดท้ายค่ะ เป็นช่วงโชคดีสัปดาห์หน้าก็จะเป็นศาสตร์ในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ จะมาทำนายทายทักให้คุณผู้ชมทางบ้านกันว่าสัปดาห์หน้าเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่รายการกันเลยนะคะ ช่วงแรกก็เป็นช่วงปรับทิศเปลี่ยนทางค่ะอาจารย์คะ
ครับการปรับทิศเปลี่ยนทางนี่มันต้องเรียนรู้เยอะ
ค่ะ
เรียนรู้หมายถึงว่าเราจะมีเทพนะฮะ เทวดาประจำทิศอะไรบ้าง แล้วมีสัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรบ้างถึงบอกมันละเอียดอ่อน
ค่ะ
แล้วยุคนี้สมัยนี้มันก็ลำบากเพราะว่าการอยู่อาศัยมันไม่ใช่เป็นบ้านเดียว แล้วก็มีบริเวณบ้านเนี่ยฮะจะได้ตั้ง
ค่ะ
ตั้งอะไรต่างๆได้มันไม่ได้แล้ว
หมายถึงตั้ง ฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
มันมันจะมีเทพมันจะมีเทพ คือมันจะมีเทพรักษาทิศอ่ะ
ค่ะอย่างเช่นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยค่ะต้องมีเทพกี่องค์คะอาจารย์
แต่ละทิศ อย่างน้อยสี่องค์
ค่ะ
เทพใหญ่ๆนะสี่ทิศเขามีสัญลักษณ์อ่ะอย่างทางทิศทิศเหนือนี่มันจะมีเป็น พวกช้าง
ค่ะ
ทิศใต้ก็จะเป็นพวกม้า แล้วก็จะเป็นพวก ถ้าฮวงจุ้ยจีนมันจะเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเต่าดำหงแดง พยัคฆ์ขาวมังกรเขียว
ค่ะ
เนี่ยเขาก็จะมีพวกสัญลักษณ์พวกนี้ไปตั้ง
เป็นเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นรูปภาพคะอาจารย์
เป็นรูปภาพก็ได้รูปปั้นก็ได้หรือจะเป็นสีแทนก็ได้
อืมค่ะ
มันจะมีสีมันจะมีสีอยู่นะฮะ
ค่ะ
สีประจำทิศอ่ะ เหมือนว่าเราบ้านเราจะหันทิศเหนือใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหน้าบ้านมันมีปัญหามาก โชคลาภไม่เข้าบ้านแล้วก็มองว่าทิศเหนือนี่คือดาวศุกร์
ค่ะ
แล้วสีอะไรที่เป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์อ่ะ
อังคารใช่ไหมคะ
อ่าสีชมพูก็ทาหน้าบ้านสีชมพูไงเพื่อจะได้ดูดรับดูดซับ
อืม หน้าบ้านหมายถึงว่าบ้านคนอื่นเขาหรือว่าบ้านเราเอง
บ้านตัวเราเองนี่ทุกคนยังเข้าใจผิดนะนะ
<laughs>
บ้านตัวเองก็หน้าบ้านตัวเองไปเอาบ้านคนอื่นก็ไปเป็นหน้าบ้านได้ยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือถ้าก็คือว่าหน้าบ้านมีปัญหาหมายถึงว่าเป็นทางสามแพร่ง เป็นบ้านที่ที่มีตึกสูงบังเรา อย่างนี้ใช่หรือเปล่า
มันไม่ได้มันไม่ต้องดูว่าบางทีเนี่ยไปเจอทางสามแพร่งเนี่ยมันต้องปะทะออกนะ อย่าโดนเข้านะ
ค่ะ ปะทะออกมาถึงเอากระจกมาติด
เออนั่นแหละไม่ให้มันสิ่งชั่วร้ายมันไม่เข้ามามันไหลมาตามทางสามแพร่งเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ่ามันมันถึงบอกอ่ะบางทีไม่เข้าใจ แล้วบางทีตรงกับวัดตรงกับศาลนี่เขาก็ถือนะ
ค่ะ
อยู่แล้วมันจะมีปัญหาหมายถึงว่าสัมภเวสีผีเอ่ยอะไรต่างๆมันเป็นทางผ่าน
ค่ะ
พอผ่านมาเจออะไรขวางหน้ามันก็ชนเข้ามาเลย ฉะนั้นคนในบ้านจะเจ็บป่วยง่ายอุบัติเหตุง่ายทะเลาะขัดแย้งกันง่าย
อืม ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดเขาเรียกว่าเป็นอาถรรพ์
ค่ะ
การแก้มันก็มีผมว่าอันดับแรกนี่นะเวลาเราจะไปซื้อบ้านนี่เรามีสิทธิ์เลือก อย่าเห็นว่าโอ้โหตรงนี้มันถูกดีนะทำเลดีแต่ไม่ได้มองตรงข้ามว่าอะไรมันชงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ไปตรงกับวัดหรือเปล่าตรงกับศาลหรือเปล่าทางสามแพร่งหรือเปล่า
คำว่าชงนี่หมายถึงว่าตรงกับวัด
ปะทะปะทะปะทะชงกันมาถึงประจันหน้ากันนะภาษาไงประจันหน้ากันน่ะ
ชงก็คือปะทะ อืม
ภาษาจีนเรียกชงอ่ะชงก็คือปะทะ
ค่ะ
ประจันหน้ากันดีๆเลยนะ
อืม
เออเห็นไหมเหมือนเอาหน้าไปชนกันน่ะ
ค่ะ
เห็นไหมถ้าเราหน้าไปชนกับสิ่งไม่ดีมันก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ อย่างเช่นถ้ากองขยะหน้าบ้านเต็มไปเลยอย่างนี้
โอ้โหมันก็ไม่เอาง่ายๆนะถ้าเอาหลักทางสุขนิเวศเนี่ยไหม
ค่ะ
ถ้ามีขยะอยู่หน้าบ้านแล้วลมพัดมากลิ่นหอมไหม
อือหือ
อ่า
เกินบรรยาย
มันมันบรรยายพอมันกลิ่นเหม็นมาปั๊บกลางคืนนอนเนี่ยดูดไอ้สิ่งที่ไม่ดีเข้าไป สุขภาพมันก็เสีย
ค่ะ
คนในบ้านก็ขี้โรคเล่นมาหารู้สาเหตุไม่ได้ก็นี่อากาศ
ค่ะ
อากาศก็เนี่ยมันจะมีหนึ่งนะฮะพวก การดูแลสุขภาพบางคนก็มีหนึ่งอาคาร อาคารก็จะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยคือเรื่องอากาศ
ค่ะ
ก็จะลงทิศทางต่างๆทิศตะวันออกหรือเปล่าหรือว่าทิศเหนือหรือว่าทิศใต้
ค่ะ
หรือทิศตะวันตกใช่ไหมถ้าบ้านหันหน้าทิศตะวันออกเนี่ยผมดูแล้วนะ ทำอะไรมันก็ไม่เคยขึ้นนะ
ทำไมคะอาจารย์
มันร้อน ร้อนเช้าเช้าคนไม่เดินอ่ะ แล้วยิ่งตะวันตกยิ่งหนักใหญ่เลย
อืม แดดส่องเต็มที่
โอ้โหตั้งแต่เที่ยงถึงเย็นเลยไม่มีคนเดินแม้แต่ลูกจ้างหรือเจ้าของเจ้าของยังไม่นั่งหน้าบ้านเลยมันร้อน
ค่ะ
ไปนั่งหลังบ้านแล้วใครจะมาซื้อ
อืม
คุณจะเห็นไหมถนนต่างๆเวลาตามถนนจะเป็นหน้ารามหรือว่าหน้า ไอ้แถวท่าพระจันทร์ที่ที่มหาวิทยาลัยนะ
ค่ะ
มันมายืนจะมาอยู่ข้างนี้โอ้โหขายของเต็มหมด ลุกมาริมถนนเลยนะ
ใช่ค่ะ
พวกขายพวกเขาอีกข้างนี้ว่าง
ค่ะ
เดินได้ตีลังกาอะไรได้เลยครับ
เพราะว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
นั่นแหละมันคนมันมันร้อนคนไม่เดินเนี่ย
อืม
เนี่ยง่ายๆฉะนั้นเวลาถ้าคุณจะไปซื้อที่ที่ไหน คุณต้องดูว่าคุณขายของเช้าหรือขายของเย็น
ค่ะ
ถ้าขายของกลางคืนนะดูก็ต้องไปตรงหกโมงเย็น ไปยืนดูถึงสามทุ่มเลยว่าแถวนั้นมีคนเดินหรือเปล่า อ่าถ้าไม่มีคนเดินก็อย่าไปอย่าไปยุ่งมันเลย อย่าไปซื้ออย่าไปอยู่เลย
ค่ะ
อ่าถ้าคนแน่นปั๊บอ่าไปได้
อันนี้หมายถึงการขายของ
ไม่อะไรก็แล้วแต่การที่จะทำธุรกิจอ่ะจะไปดูฮวงจุ้ยที่ไม่ดีอ่ะดู
อืม ค่ะ
ไปดูเลยที่อยากจะซื้อ
แต่ทำทำธุรกิจกับการอยู่บ้านนี่มันคนละส่วนกันใช่ไหมคะอาจารย์ ที่อยู่อาศัย
มันก็ ที่อยู่อาศัยต้องดูที่สงบ ที่เงียบ
อืม ค่ะ
รถไม่วิ่งผ่านเยอะ อยู่สบายแล้วก็ไม่ไม่ไกลกับเส้นทางคมนาคมหมายถึงว่ามีรถ รถเมล์วิ่งผ่านเงี้ยมันก็สะดวกกับเราเดินทางไง
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าไม่มีไกลไปต้องมีรถเอง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ต้องไปซื้อรถคันแรกอีก
ค่ะ <laughs> วันนี้มารถติดมากเลย
<laughs> ไป เห็นบ้างครับวันนี้มันเยอะไงมันเยอะมากนี่แหละครับฉะนั้นการการปรับปรับทิศเปลี่ยนทางเนี่ยเราต้องเรียนรู้หน่อย
<laughs> ค่ะ
แล้วอย่าไปถามคนอื่นนะฮะถามก็ไม่รู้อย่างถามผมวันนี้ผมก็ไม่เห็นภาพอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยจะไปซื้อที่ตรงนี้ดีไหมหันทางทิศตะวันออกอะไรเงี้ยไหม
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้ว่าข้างๆมีอะไรบ้าง
อืม
เห็นป่ะแล้วยังมีตึกสูงอีกแล้วไม่ยังมีอย่างนะ
ก็เลยตอบไม่ได้
ถ้าทำธุรกิจอะไรต้องดูว่าธุรกิจนั้นน่ะเหมาะกับพื้นที่หรือเปล่าด้วย
ค่ะ
เช่นพื้นที่สีดำอุตสาหกรรมเนี่ยคุณจะไปทำอะไร คุณจะไปขายอะไร
ขายอาหาร
ขายอาหารก็ต้องดู
ให้สาวโรงงานทาน
แถวโรงงานโรงงานเขามีเขามีร้านอาหารเขาอยู่แล้วเขาไม่มาซื้อคุณกินหรอกใช่ป่ะแล้วพวกนี้มันกินประหยัดเป็นขี้เหนียวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันซื้อทีเดียวมันกินทั้งวันเลยอ่ะ
เอ๊ะจังค่ะ อย่างฮวงจุ้ย ถ้าเป็นคอนโดเงี้ยค่ะควรจะเลือกชั้นล่างๆหรือว่าชั้นบน
อ่า ไม่เราเอาชาติที่มันลมโกรกอ่ะ
ลมกรกก็ชั้นบนสุด
แล้วอย่าติดถนน ติดถนนแล้วมันวู้วู้กลางคืนนอนไม่หลับ มันกระเทือน
อืม ค่ะ
หน้าอีกด้านหนึ่งเลยที่หลบๆเราต้องการต้องนอนหลับกลางคืนให้สนิท
ค่ะ
อย่าคิดว่าเออริมถนนมองเห็นไม่ใช่หรอกกลางคืนเราลืมไปว่ารถมันก็วิ่ง
สั่นสะเทือน
เออแล้วเราเรานอนตรงนั้นมันก็เสียงก็เข้าด้วย
ค่ะ
แสงก็เข้าด้วย นะมันต้องรู้ว่าเราไปมองทำไมจะไปกินวิวอ่ะ เออไม่เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยก็ให้เป็นข้อคิดนะในการเปลี่ยนปรับทิศเปลี่ยนทางยาที่อยู่นะ
ค่ะ
อันดับแรกต้องรู้จัก คิด รู้จักเขาเรียกว่าต้องมีภูมิปัญญาตัวเองนะมีสติอ่ะ
ยังไงคะอาจารย์
เอาอย่างสมมติว่าเราเราจะทำอาชีพอะไรล่ะ เรา
สมมติขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าคุณจะไปขายที่ไหนอ่ะ
อ่ายังไม่มีทำเลค่ะอาจารย์
เออคุณต้องไปอยู่แต่แถวโรงเรียนแถวมหาวิทยาลัยพวกเด็กวัยรุ่นมันชอบ
อืมวัยรุ่นจะเปลี่ยนบ่อย
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นได้พวกสาวโรงงานแต่ขี้เหนียวคุณอย่าไปมองนั่นเลยประหยัด
ค่ะ
ชุดเดียวใส่เป็นปี เออ
ค่ะ
เอามาแต่นี่ต้องดูคนที่มันแหล่งฟุ่มเฟือย
ค่ะ
มันต้องมีทีละถ้าหนังฟุ่มเฟือยก็ที่มันก็แพงราคามันก็แพง
อืม
เอาว่าห่วงก็คือลมจุ้ยก็คือน้ำให้สังเกตอย่างเดียวว่าอยู่ที่ไหนลมต้องพัด
ค่ะ
อยู่ตึกต้องมีหน้าต่าง
ค่ะ
ไม่มีหน้าต่างต้องมีแอร์ ไม่มีแอร์ต้องมีพัดลมถ้าเราคุณไม่มีปั๊บเดี๋ยวก็เรียบร้อย
ตอนนี้พัดลมสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ
เอาไม่ไหว
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนแอร์ก็ไม่ไหว
ค่ะ
แล้วไม่มีแอร์แล้วก็นั่งนั่งไปแล้วคนทำงานก็นั่งค่อยๆซึมค่อยๆคอคอเอียงลงเอียงลงเพราะมันมีแต่คาร์บอนไม่มีออกซิเจน นี่อากาศมันเป็นพิษ
ค่ะ อืม
เหมือนกับทุกอย่างอะมันต้องให้ลมพัดน้ำต้องไหลแล้วถ้าลงในห้องในตึกไม่มีน้ำประปาน้ำไม่ไหลไปไง
โอ้อยู่ลำบาก
ไม่เอาง่ายๆแค่เข้าห้องน้ำก็เหม็นละ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเข้าไปถ่ายแต่ละคนไม่มีชักโครกน้ำไม่มีอ่ะ
ค่ะ
เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนมาก
อ่าเนี่ยหลักง่ายๆน้ำต้องไหล
ไฟต้องมี
ไฟไม่มีไม่เป็นไรลมต้องพัด
ลมน้ำไฟ
เออไม่เออลมก่อนถ้าไม่มีไฟก็ยังจุดเทียนได้
น้ำลม
<laughs> ถ้าไม่มีลมมาอยู่ไม่ได้แน่นะครับเอาช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ